สวดดังๆไปหาหมอแล้ว นิกัตวามาระพันตาเทย ปานาคิเน อ่ะก่อน น ยังโคเมกายโย กายของเรานี่แล อุทธังปารัตนา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตตา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานะปะการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิมัสมิงกายยังมีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย ดันตาคือฟันทั้งหลาย ตาโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นะหารูคือเอ็นทั้งหลาย อาทิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิมิงสังเยื่อใน กระดูก วะกังมังหาได้ยังหัวใจ ยากันหันตัง กิโลมะกังถังผืน ปีหากังไต ปัปผาสังกร อันตังไสใหญ่ อันตะคุมังไสน้อย อุดริยังอาหังใบ กะริสังอาหังเขา มาทาเกมะหะหุงตังเยื่อในสมองศีรษะ ปิดตังน้ำเพียงเสมหังน้ำทะเล อุโบน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือด เสนโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้น อัสสุน้ำตาวะสาน้ำมันเหลว เคโล น้ำลายสิงคานิกาน้ำมู ละสิกาน้ำไขข้อ มุตตังน้ำมู เอ วัมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทังปารัตรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา หางโคเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันตัวมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานาปะทารัสสะอสุจินโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล ยะระธัมโมหิยะรังอนาทิโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ บายาธิธัมโมหิบายาธินานาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สามเบหิเมปิเยหิมะนาเตหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกหิธัมมะดายาโดกัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปฏิสังวโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคาริสามิกัลยาณังวาปะกะสังวาตัสสะดา ยโดภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอ วังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด อะหังสุขิโต โห มิ นินทุโข โห มิ อเวโร โหมิ อัปยาปัสโส โห มิ อนิโข โห มิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัมเบสัตตาสุขิตาโหนตุ สัมเบสัตตาอเวราโหนตุ สัมเบสัตตาอัปยาปัชฌาโหนตุ สัมเบสัตตาอนิฆาโหนตุ สัมเบสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัมเบสัตตาสมมาดุขาปมุจจันตุ สัมเบสัตตาลันทสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัมเบสัตตากัมมัสสกะกัมมทายะดากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวะปะปะกังวะตัสสะดายาดาภวิสันติ สัมเบสัตตา สัทธาโหนตุ เวลาสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็น สุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังบาลังไมหังสัมเมภาคีภวันตุเต ขอ ให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด อ่ะเน้นก่อน ทำจิตตภาวนาถวายพ่อหลวงกัน ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น จับคำบริกรรมไว้พุทโธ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  เน้นก่อน นั่งสมาธิขามือ ให้ชนะมันนะถีนมิทะมาอีกแล้ว ความง่วงเหงาหานอนเป็นกิเลสมาอีกแล้วเอานั่งดีๆ ตัวตรงๆแล้วสู้กับมันอีก เช้านี้ว่าจะไปไปไหนนะ ไปหาหมอใช่ไหม
หาหมอ
ฮะ
หาหมอครับ
ไปทำไมอะ
เจ็บกระดูก
ฮะ
เจ็บกระดูกครับ
เจ็บกระจู ไปให้หมอดูจูหน่อย เหรอ ก็พุทโธให้ดีนะภาวนาให้ดีเข้าใจไหม แล้วบอกมันสิบอกมันแล้วยัง เดี๋ยวก่อน บอกมันยังจูจ๋าก่อนลาก่อน ล่ำลาด้วยสิ จูจ๋าก่อนลาก่อน ฮะ ไปให้หมอดูมันอักเสบมั้งเนาะใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้หมอเก่ง นั่งภาวนาเอาบุญของเรานี่แหละ ให้ดีๆ ไปแล้วรีบกลับมานะอาจารย์คอยนะ เนียนก่อน ไปแล้วรีบกลับมาอาจารย์คอยอยู่นี่นะ
ครับ
ฮะ
ครับ
อาจารย์คอยที่วัดนี่นะ
ครับ
เพาะๆหน่อยสิ
ครับผม
อ่ายิ้มยิ้มให้อาจารย์หน่อย นั่งสมาธิจะยิ้มยิ้มแป๊บเดียวแหละเข้าที่เลยแหละยิ้มยิ้มหน่อย นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง ทำจิตให้สงบนิ่ง วันๆให้ได้ทำความสงบกันบ้างโดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยเริ่มต้นชีวิตที่ดี ให้มีกำลัง สุขจากความสงบ แล้วเราก็จะได้มีกำลัง เดี๋ยวนี้สว่างเร็ว ไปดูธรรมชาติกันบ้าง วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม ฝนตกปรอยๆแต่เช้าเลย แสงเงินแสงทองขึ้นและ เริ่มจับขอบฟ้าแต่เนื่องจากวันนี้เมฆหมอกมาก ก็ต้องอึมครึมบ้าง จิตใจของเราก็เหมือนกัน ธรรมชาติของจิตและสว่างไสวประภัสสร กิเลสที่จรเข้ามาก็เหมือนกับเมฆหมอกนี่แหละ มันทำให้จิตใจของเรามันอึมครึมมืดมนอนธการไป เราก็ต้องมาจัดการกับกิเลสพวกนี้ เมื่อกิเลสมันออกไปถูกขัดออกไปความสว่างไสวก็ปรากฏขึ้นต่อ การจัดการกับกิเลสก็คือข้อวัดปฏิบัติ ทำข้อวัดปฏิบัติกัน อดทนอดกั้น รู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไรเวลานี้ควรทำอะไร ใช่ไหมเนนกร
ครับ
อดทนอดกั้นนี่แหละมันจัดการกับกิเลสในใจของเราได้ แต่ถ้าเราไปตามใจแล้วกิเลสมันพอกพูน มันก็เมฆหมอกมากๆเราก็มองแสงพระอาทิตย์ไม่เจอเลยมันก็มืดใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ทำให้มันสว่างสิทำใจให้มันสว่าง อ่าเดี๋ยวจะเลิกแล้วลืมตาขึ้น ไหนยิ้มหน่อยดิ เฮ้ยวันนี้จะไปไหนบอกหน่อยสิ
เดี๋ยวจะไปหาหมอครับ
ไปที่ไหนนะ
หาหมอ
ที่โรงเรียนเหรอ
หาหมอครับ
หาหมอที่ไหนที่โรงเรียนเหรอ
อ่า
ที่ไหนอะ ที่ไหน
โรงพยาบาลครับ
โอ้โรงพยาบาลยังมีสติอยู่เนี่ย คิดว่าไปหาที่โรงเรียน นะพวกเราชาววัดป่ามณีกาญจน์ก็กำลังทำจิตตภาวนาถวายพ่อหลวงกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะทำแล้วมีความสุข พวกเราชาววัดป่ามณีกาญจน์ขอถึงซึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือ และมั่นใจว่าเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริงตราบชั่วชีวิต เจริญพรญาติโยมทั้งบ้านเมื่อเห็นการถ่ายทอดสดนี้แล้ว ก็จงอนุโมทนาเองเถิดก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเอง เจริญสุขเจริญพร